วันนี้จะพาไปขิงถิ่นเกิดกันที่แม่ทา และตอนนี้นะคะก้ามปูก็อยู่ที่ จุดชมวิวที่เขาบอกว่าถ้าเรามาที่แม่ทาไม่มาตรงเนี้ยถือว่าพลาดมากมาไม่ถึงแม่ทาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่คนถิ่นน่ะเขาพามาขิงถิ่นเกิดตรงจุดนี้เลย
ใช่ค่ะ นั่นก็คือจุดชมวิวแบบพาโนรามา 360 องศา ที่วัดจอมธรรมค่ะ วัดประจำชุมชนแม่ทา
ขึ้นมาแล้วมันสวยมากยิ่งถ้าเรามาตอนเช้าๆเนอะช่วงประมาณ
6 โมงเช้า
6 โมงแบบมาดู
ใช่
ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเราก็จะเห็นแบบทะเลหมอกแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามีองค์พระที่เป็นเหมือนพระประจำของคนแม่ทาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ เป็นองค์พระเจ้าทันใจและองค์พระเจ้าเก้าตื้อ
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อีกหนึ่งจุดที่แบบจะต้องมาเช็คอินเลยซึ่งไม่ใช่แค่มีแค่องค์พระหรือจุดชมวิวทางด้านหลังก็ยังมีพระพิฆเนศ9 เศียร
เก้าเศียรแห่งเดียวในประเทศไทย
แห่งเดียวในประเทศไทยด้วยก็อยู่ที่นี่นะคะถ้าใครมาแม่ทาอย่าลืมมาเช็คอินที่นี่นะคะจุดชมวิวของแม่ทาค่ะ
ตรงนี้นะคะจะเป็นองค์พระมหาคณปติ หรือว่าที่เรียกกันว่าพระพิฆเนศเก้าเศียรก็คือจะมีแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ ชุดนี้ก็จะประกอบไปด้วยพวงมาลัยนม ขนมมูทากะจะไว้
มูทากะ
มูทากะธูป9 ดอกใช่ค่ะ จะเอาไว้ถวายให้พระพิฆเนศส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะมีนมกับไข่ต้ม7 ฟองธูป7 ดอกสำหรับองค์พญามุจลินที่อยู่ด้านหลังค่ะ
ถ้ามาที่เนี่ยจะมีผู้ที่นำสวดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เวลาคนมาเราก็จะนำสวดให้ถูกวิธี
อ๋อ
ในสไตล์ของพุทธพราหมณ์ เพื่อที่จะให้เขาสัมผัสว่าการไหว้ให้ถึงองค์เทวดา หรือพระพุทธเจ้าในวิธีแบบเนี้ย อาจจะจริงไหม แล้วเขาก็จะปิติในการไหว้ โอมกังกานาปตาเย นะมะหา
และอีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะที่มาถึงชุมชนแม่ทาแล้วจะไม่เข้ามานี่คือถือว่ามาไม่ถึงเลย
ใช่ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่ที่ห้วยแม่แทนค่ะ ตรงนี้แหล่งน้ำตรงนี้จะสะอาดมาก แล้วก็ลงไปสังเกตดูนะคะ น้ำจะใสมากค่ะ
ก็ถือว่าเป็นการอาบป่าที่คุ้มค่ามากๆเลยสดชื่
สดชื่
น
น
และตอนนี้แจงก็พาก้ามปูมาเช็คอินอีกหนึ่งจุดในชุมชนแม่ทา
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมจุดนี้คือมาเช็คอินเพื่ออะไร <laughs> เพื่ออะไรก่อนคือตอนนี้แบบคือเราเห็นบรรยากาศนี่อยากให้แบบว่าทุกคนดูแต่ว่าถามว่ามันก็น่าจะมีที่มาเรื่องราวนะของแม่ทา
อ๋อ ใช่ค่ะ จุดเนี้ยค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าเรียกว่าจะเป็นป่าหอประจำหมู่บ้าน
ป่าหอ
ใช่ป่าหอประจำหมู่บ้านแต่ละปีอะจะมีการเลี้ยงผีป่าหอประจำแต่ละหลังอะค่ะ
หมายถึงว่า
แต่ข้างในก็
ไม่คือลักษณะอะ คือลักษณะถ้าเรามาเห็นนะคะอย่างตรงนี้เป็นของเจ้าหงขาว ข้างในก็จะมี
ใช่ค่ะ
เป็นชุดจุดธูป
จะทำทุกๆวันที่9เดือน9ค่ำของทุกๆปีค่ะ
นี่ก็คือป่าหอประจำของคนในชุมชนแม่ทาค่ะ
ชุมชนแม่ทาค่ะ
ตอนนี้เราเดินมานะทั้งวันและก็ครึ่งวันเช้าอย่างเงี้ยเริ่มหิวแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มาแม่ทามีอะไรแนะนำไหมแจงกับโกะ
มาถิ่นผักอินทรีย์แล้วเราก็ต้องไปกินผักออร์แกนิกกันใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ใช่นี่แนะนำนี่เลยค่ะบ้านสวนตายาย
บ้านสวนตายาย
แอด แอดแม่ทาค่ะเขาจะวัตถุดิบที่เขาใช้ผักจะเป็นผักออร์แกนิกหมดเลย
ถึงแล้วบ้านสวนตายายแอดแม่ทานะคะที่คนพื้นถิ่นเนี่ยเขาขิงมาเลยว่ามาต้องมากินที่นี่เป็น
ตายาย
signature เพราะว่าตอนนี้แม่ทาเขากำลังขึ้นชื่อในเรื่องของผักปลอดสารเกษตรอินทรีย์
ใช่
ใช่ที่นี่เด่นอะไรกบ
เป็นผักออร์แกนิกเลยค่ะพี่สามารถเก็บแล้วก็ไปทาน ข้างในร้านได้เลยค่ะ
ตอนนี้ต้องแอบแวะมาคุยกับพี่จ๋าเจ้าของร้านใจดีค่ะทำไมถึงแบบคนที่มาเที่ยวมากินที่ร้านเนี้ยล่ะเขาจะได้แบบบุฟเฟ่ผักอินทรีย์ผักปลอดสาร
คือเราทำออร์แกนิกอยู่แล้วแล้วก็อยากให้คนได้ทานผักออร์แกนิกด้วยอะค่ะพี่ก็เลยแบบจัดเซตเป็นแบบเป็นผักออร์แกนิกใช้ในร้านทุกตัว
ทุกตัวทุกเมนูเลย
ใช่ทุกเมนูเกือบทุกเมนูที่เราใส่ผักออร์แกนิกของเราลงไป
อ๋อต้องกินใครชอบกินผักแนะนำให้มาที่ร้านนี้นะคะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าคือผักเราก็ตัดสดๆแล้วก็ใช้กันเลย
แล้วเขาสามารถเข้าไปดูเมนูอะไรต่างๆได้ในเพจในอะไรอย่างเงี้ย
พี่มีเพจเป็นของร้านจะเป็นเพจบ้านสวนตายายแอดแม่ทานะคะค่ะ
โอเคตอนนี้ก็หิวแล้วไปกินได้เลย
ค่ะ
อีกหนึ่งจุดเช็คอินนะคะที่แจง and the Gang เนี่ยเขาแนะนำมาว่ามาแม่ทาเราต้องมาปักหมุดเลยก็คือร้านกาแฟแม่ทาออร์แกนิกค่ะอากาศร้อนๆแบบนี้เราต้องมากินกาแฟกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เออแล้วทำไมคือร้านนี้มันมีดียังไงจ๊ะ
ร้านนี้คือเป็นร้านที่กลุ่มคนรุ่นใหม่เขารวมตัวกันที่จะมาเปิดร้านนี้แล้วชวนคนในชุมชนทำผลิตภัณฑ์เพื่อเข้ามาขาย
อ่ะ
ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ของชุมชนนะครับปตท.เขาได้มาส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยทำผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถเข้าไปขายได้ในชุมชนยิ้มได้ กลุ่มดิจิทัลไทยของเราจะมาช่วยในเรื่องของการทำการตลาด
อ๋อ
ดูเรื่อง packaging ให้มันทันสมัยแต่ก็ยังดูเป็นชุมชน
ดูน่ารู้จัก อืม
ดูโทนสีอะไรต่างๆเนี่ยครับ ตอนนี้เบื้องต้นก็ดูว่าอาจจะเริ่มให้ชาวบ้านเนี่ยฝึกการทำยิง ad เนื่องด้วยสถานการณ์โควิดเนาะในการซื้อของอะไรต่างๆเนี่ยก็จะไม่มีคนที่แบบมาซื้อโดยตรง
อืม
เราก็เลยแบบมองว่า ชาวบ้านควรที่จะขายในออนไลน์เป็นอีคอมเมิร์ซเปิดตลาดอย่างนั้นมากกว่าใช่ครับ
อืม ยิง ad อะไรก็ว่าไป
ยิง ad ต่างๆเนี่ยครับเราดูกลุ่มเป้าหมายต่างๆทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยครับให้มันดูน่าสนใจ
ทำคอนเทนต์ อืม
เป้าหมายก็คืออยากให้มันเป็นความเขาเรียกว่าความยั่งยืนในชุมชน คือถ้าชุมชนเขาทำได้แล้วเขาประสบความสำเร็จในเบื้องต้นเงี้ยเขาก็จะมีกำลังใจในการทำต่อๆไป ผลตอบรับถ้ามันโอเคอย่างเงี้ยครับทางชุมชนเขาก็จะ happy
ขอหนึ่งประโยคบอกเขาไปสิแม่ทามีดีอะไรทำไมต้องขิงให้เรามา
แม่ทามีดีสำหรับสายรักสุขภาพและรักธรรมชาติเรามีผักออร์แกนิกควรจะมาที่แม่ทาค่ะ
มาแอ่วแม่ทาแล้วนอกจากจะได้กินผักปลอดสารนะครับ นอกจากจะมาพักผ่อนแล้วยังได้ความรู้ครับ ลองมากันนักๆนะครับ
อยากจะให้มาแอ่วแม่ทานะเจ้าเพราะว่าอาจจะเป็นน้องใหม่ในการท่องเที่ยวแบบใหม่แบบอินทรีย์อยากจะเชิญชวนให้มาเปิดใจลองมาแอ่วดูแล้วก็จะทำให้ทุกคนฮักในแม่ทาเจ้า
มาแม่ทาครั้งนี้จะบอกว่าติดใจมากให้หนึ่งคำเลยหลงทางอาจเสียเวลาแต่ถ้าหลงมาแม่ทาแล้วไม่อยากกลับค่ะ